มาในแดนนา ดอน
แสดงว่า เอฟซี ขอ
ถิ่นคนบ้านบอนจากบ้านนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยว่าใส่ ลบขมิ้นด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ส่งเสียงวอนวอนสาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หันให้สู้อย่าล้มความหวังสิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คือทอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดหอดคำเบาแล้วมีแห่งใจสิอดทนไป ให้หอดฝั่งฝัน คันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเอาเย้ย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเธอ
แงนนั่นไง
ลบความเหนื่อยล้าก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิ่งลูกหลานมาขอสนเพิ่งบ่ทันฮอดเคืองเด้อเส้น ทางฝัน คันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน
ข้ออันเนี้ย
ความจน
ข้อไอเนี้ยให้มันคลิปปังๆนะ
มันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน
หาแต่แนวเรือหา
บางมือ
เขาเห็นแต่เพิ่นผ้ามาเนาะ
ต้องน้ำตาริน ย้อนคำมินคนเขาเว้าเย้ย
เห็นแต่เขาผ้าวาน
ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคย ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิง ลูกหลานมาขอสนเพิงว่าท่านฮอดเคืองเด้อเส้น ทางฝัน ให้รักอุ้มชัวนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอ ลำ เสียงมาพูดสดๆนะจ้าขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางกาฬสินธุ์ทุกคนนะคะ เอฟ ซี น้องอุ้งอิงส่งเสียงดังๆเลยจ้า
โอ้ยกับแมนเบิดเลยเว้ย
ขอบคุณค่ะ
บางหนึ่งฟังอยู่ตารางนางฟังอยู่มันเสียงผู้ใดมาลองวอนวอนอยู่นี่สดิ
แม่น้อยอ่ะพ่อ
ว่าอีหลีได้ฟังอยู่ตารางเสียงบ่คืออีหลีเด้
บ่
เออเมื่อนี้ไอ้อุ๋งอิงไม่ขึ้นเวทีเลยได้น้องใหม่มาจากไหนเลยขึ้นมาฟังเบิง
มันเป็นจังไดแบ่เนี่ยผมบ่เข้าใจจังได
เออ
นะ
กับแบ่น้อยนี่แหละว่าซั่น
โอ้พอเพิ่นหยอก
แพ้
เด้
แม่กับแพ้มันบอกคือกันสมบัติ
เออกันเดียวกันนะลูก เออ อ่ะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องที่อยู่ภายนอกนอกเรียบเรียงและไว้กับสู่ภายในนะครับ ได้เวลาเวลาแล้วนะครับที่ทีมงานจะเปิดทำการแสดงนะครับพี่น้องรอพี่น้องรอท่ายน้ำใจจากพี่น้องขอบคุณทีมงานท็อปมินิมาร์ท
ครับ
วันนี้ท็อปมินิมา
นะครับ อย่าเฝ้าไปอาจารย์ ลองต้อยอีกจักเพลงนะ
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสียคนลองเจ้าต้องเอกลักษณ์
เพลงเพลง อ่ะ อ่ะ เอกลักษณ์
อุ้งอิงออก อุ้งอิงออกแล้ว
พี่น้องจ้าจังสั้นแล้วเอาหน้าเอาไปลูกสาวสิ
อ่ะ เอาเอางี้
โอ้ยของใส่โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พอ เออ
จะแม่นเปิดตัวคืออันว่าแม่นเปิดอันละครงูแม่นบ่
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณพี่น้องทางยางตลาดมีแต่ไก่ไปไก่มาซื้อแลน
เออ เอาหนึ่งวันหนึ่งเพลงดีไหมวันนี้
ใส่
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลงเนาะเออแต่พ่อถามก็ยังได้พ่อถามพ่อให้ลูกๆถาถาท่านประธานเปิดงานแต่พอดีแจ้งมาจากทางผู้จัดการบอกว่าบ่เปิดงาน
อืม ไม่เปิดงานโอ้โห
เออก็เพื่อเป็นการเตือนว่าให้ทีมงานได้ความพร้อมเอาอีกสักหนึ่งหนึ่งเพลงเออเป็นหนึ่งวันหนึ่งเพลงก็แล้วกัน
อืม เออ
เออเอาเพลงแบบ
อืม
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย อืม เออเกิดอะไรอีกแล้ว
เดี๋ยว แม่นเพลงหยังบัว
นะ
เพลงหยังที่พอร้อง
เพลงอย่างเพลง
เพลงเพลงของย่าผ่องศรีวรนุช
โอ้
เออ
เออ ตอนนี้ดนตรี ดนตรีอาจารย์วัดเล่นนั่นอยู่เนาะหนึ่งวันหนึ่งเพลงไม่เป็นไรใส่ดนตรีชิ้นไหนก็ได้อุ๋งอิงร้องได้หมดแหละ เออ อาจารย์วาดก็ได้ อ่า
ปล่อยทางไหม
บ่บ่
ปล่อยทางเลยไหม
บ่พอบ่เอาเพลงอื่น
ไม่เอานะปล่อยทาง
อันหนึ่งวันหนึ่งเพลงนะครับลูกๆหลังเวทีนะครับวันนี้ไม่มีเปิดงานนะครับขอบคุณทางคณะกรรมการผู้จัดงานให้ว่าหัวข่อยห้อน
เตรียมตัวเลยนะครับ ครับ
เอิ้นฮักได้บ่จ้า
ข้างไรหัวข่อยแข็งเมื่อไรเนี่ย
เอิ้นฮักได้บ่จ้า
เออเอาเพลงซาซากันเลยลูก
อันมือกลองบ่ต้องตีก็ได้ค่ะ
ว้ายเอื้อนทักว่าตีกลองไปหมายความว่าไงสิเป็นหมอลำ
อีแม่หาหมองนั่งว่าท่านใดเตี่ย
เป็นอย่างแม่
หลงศาสตร์ผมรู้จังได
ก็ย้อนแล้วมามือกลองว่าต้อง
ฮะ
บ่
ตี
พ่อ
แต่เบิ่งมือกลอง
โอ้
บ่แม่นบ่แม่นหยังหนูว่าอั่นหนูย่านหนูร้องไปทางหนึ่งมือกลองไปทางหนึ่งนะมันสิบ่เข้ากันบ่แม่นหยังดอก
เอาเดี๋ยวพ่อหวังก็ก็เล่นได้เดี๋ยวพ่อติดมาแล้วพ่อติดมาแล้วเอาเพลงเก่าๆลูกเพลงเก่าๆอยากฟังแบบ
เอารบกวนอาจารย์ว่าจ้ะ
เออว่ารบกวนครับอาจารย์อาจารย์มาแต่ใส่พ่อกินข้าว
เพิ่นกินข้าวอยู่พ่อ
โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อนี่คนน้องหมองสีเขียดที่สุดคือหมองผ้าเข่านี่เด้
เออ
ห้องเขาหน่อยขาแม่ก็ย้อนผ้าเข่านี่เด้
แต่ว่ามือกลองนี่มาจากไหน
แม่นบ่
อ่าเพื่อกองห้องกันไม่เป็นไรอาจารย์สุเทียนเล่นเล่นตามสไตล์ของอาจารย์นั่นแหละเออ
จังสีล่ะจังว่าสิได้เรียนไปทางหนึ่งกับมือกลอง
เอาอย่างนี้ อุ๋งอิงร้องได้เยอะเยอะมากเพลงเพราะฉะนั้นให้พ่อทินเป็นคนเลือกให้ว่าจะให้ลูกสาวเล่นเพลงอะไรฟังอ่าพ่อทินจะให้ลูกสาวร้องเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
เออพ่อทินเรียนมาเลยลูกสาวร้องได้จบเพลงนี้นะครับผลงานการแสดงเริ่มขึ้นทันทีลูกๆเตรียมตัว
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
ขอบคุณคร
มั
บ
วลพิษภัยดูมากมีแต่ชีวิตในโลกทุกชีวิตยังต้องมีดิ้นรน น้อยตัวหนึ่งนี้บินหนีพิษภัยที่ผจญต้องทุกข์ต้องทนเพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ถึงพกหินบินลอยลิ้วเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงินอึ้งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มือ ปล่อย พึ่งเดินที่สลัวเร็วกว่านี้นะจ๊ะ พึ่งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิษภัยที่